สบายดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้ไว้ว่าจะพามากินข้าวเช้าเด้อ ก่อนที่ลงทงเนาะ เนี่ย มื้อนี้ไว้ว่า อ่าไปได้ข้าวเนาะ เดี๋ยวเป็นการแนะนำให้รู้ว่า นี่คือข้าวข้าวหยังที่เขาเอิ้นให้ไก่เนาะ ไอ้เม็ดหักๆน่ะ นี่นะ หรือว่าไว้ว่าบ่ค่อยหุงเนาะ <laughs> ไว้ว่าใส่น้ำบ่ถูกเนาะ โอ๊ย หันว่าให้เว้าภาคอีสานก็เว้าก็ก็ว่าเป็นอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่คุ้นเคยเวลาที่ออกสื่อแบบนี้เนาะ ขออนุญาตเว้าเว้าไทยเด้อ อาจจะบ่แข็งแรงเนาะ ดูดูสิคะเพื่อนๆ ไวๆไปซื้อข้าวเนาะมันเป็นข้าวเม็ดหักนะ ไวๆไม่รู้จักว่าจะวิธีหุงเนาะ เห็นถูกราคาถูกเห็นเขาเอามาให้ไก่ไง ไวๆเลยขอซื้อเข้ามาครึ่งกิโลนะ พอมาหุง ไม่รู้ไม่รู้ว่าคือข้าวเก่าหรือข้าวใหม่นะ ลืมถาม ลืมถามคนขายว่าข้าวใหม่หรือข้าวเก่า พอกลับมาถึงบ้านไม่รู้จะใส่น้ำยังไง ก็เลยแบบถ้าเป็นข้าวเก่าก็ใส่น้ำเยอะ ถ้าเป็นข้าวใหม่ก็ใส่น้ำน้อย ทีนี้ไวๆลืมถามคนขาย พอมาล้างแล้วมันก็แปลกๆไวๆเลยใส่น้ำพอประมาณเหมือนกับเท่ากับที่หุงนะ คือข้อนิ้วหนึ่งนั่นแหละ หรือว่าองคุลีเนาะ อ่า ผลออกมานะคะ เละค่ะเละ เละนะคะ นี่คือข้าวปลายหักเนาะ หักจริงๆนะคะ มัดเล็กๆด้วย แต่มีมีแบบให้ดูเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาวายเอามาให้ดูเนาะ อ่า เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะ โอ้ยกล้องเอียงเด้อ อ่ะวางไว้ก่อนนะ นี่ไง มีหลักฐานนะ อ้าว โอ้ยอย่างนี้ไง อยากให้ดู ไม่ใช่ถุงนี้ ขอขอขออภัยนะ จ้ามาแล้ว เอามาให้ชมเผื่อท่านผู้ชมอยากจะซื้อไปให้ไก่ <laughs> หรือว่าอยากจะเอาไป ลองหุงดูเนาะ นี่นะ นี่ไงใบวามาให้แล้ว โอ้กล้องใบวาเอียงนะคะ นี่ไง นี่นะ เนี่ย เม็ดเขาจับเนี่ยนะ หักอย่างนี้จริงๆนะคะ เนี่ยไวๆเอามาหุงเนาะ แต่ด้วยว่าเราต้องศึกษานะ นี่ไงเพื่อนๆ เม็ดเล็ก เล็กมาก แบบชนิดว่าละเอียดเลยเนาะ มันก็ไม่ถือว่าละเอียดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาช้อน ตักส่วนที่นี่ให้ชมเนาะ นี่ไง เอาเยอะไปก็มองไม่เห็นนี่ไงอะเพื่อความชัดเจน นี่จะหักอย่างนี้เนาะ คงจะรู้กันอยู่หรอกเนาะ โอ้ทำไมกล้องไวๆแบบแบบนี้เนาะ เนี่ยทีนี้เอามาหุงเนี่ยเห็นไหม เละเลย เพราะฉะนั้น นี่ไงพอชัดๆแล้วเนาะ ที่เขาเอาไปให้สัตว์เลี้ยงเขาเนาะแบบ ว่าเห็นมันถูกนะพอจริงๆถ้ามันไม่ไม่เละก็ก็สวยนะคะ เพื่อนๆ กินง่ายอยู่ง่ายไวๆเราอยากจะลองเนาะเห็นราคาถูก อืม แต่ถ้าเย็นคงจะกินได้นะ แต่ว่าถ้าถ้าร้อนๆอยู่นี้ก็คงจะเละไปหน่อยเนาะ ไวๆก็จะรอให้เขาเย็นๆนั่นแหละเนาะตักไปให้ชมเฉยๆนะคะ แต่ก็จะ แต่ก็จะกินแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องเดินทางไป เลาะทุ่งละ นี่ค่ะ ก็มา ไว้ก็โขลกอันน้ำพริกปลาทูเนาะ พริกสดคั่วแล้วก็มีผัก มีผักกระถินแล้วผักสะเดาแล้วก็มีผักเม็กเนาะ นี่นะคะ ง่ายๆบ้านๆนะคะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆคนไหนมาทางไม่ทานมาทานกับไว้นะ เอาง่ายๆนะคะเป็นบ้านเราเนาะ ไม่มีแสงสีเสียงอะไรให้ชมหรอก นอกจาก ป่าดงพงไพรเท่านั้นเองนะคะ ที่เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจของไวๆนะ นี่นะคะ นี่ก็มากินข้าวหุงแฉะ ข้าวเม็ดน้อยน้อยที่เขานำไป ออกจากโรงสีอีกทีนึงนะ ใครมีโรงสีคงจะรู้นะ ไปถามคนที่เขามีโรงสีเนาะเขาจะรู้ว่าข้าวเม็ดแบบเนี้ย แต่บางทีบางร้านเนี่ยเขาจะใช้ข้าวตัวนี้นะคะ ไปเป็นต้มเป็นข้าวเป็นข้าวต้มขายที่ในตลาดนะไวๆเคยซื้อมาทานอยู่นะ แต่ก่อนซื้อถุงละสิบสองบาทเนาะ ข้าวอ่ะปกติเท่ากับ ถุงห้าคูณแปดหรือสี่คูณหกอะไรประมาณเนาะ เดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทหมดแล้วนะคะบ้านนอกข้าวต้มธรรมดา ธรรมดา หมูบดธรรมดามองหาหมูก็ไม่เจอนะคะ เนี่ย บายบายเราโอ้ถ้าต้มแก้วหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นข้าวต้มได้หม้อใหญ่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไวๆจะต้มเหมือนกันเนาะ ใช้ได้หลากหลายข้าวเม็ดหักข้าวเม็ดไม่หักทานได้เหมือนกันนะคะ อย่าเลือกมากนะคะท่าน เราไม่ได้ทำนาเราทำเรามีอะไรเราก็กินไปเนาะ นี่เห็นไหม ไม่ต้องไม่ต้องเคี่ยวให้ยากเลยสำหรับไวๆด้วย แต่ไวๆก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ ข้าวแบบนี้เนาะ ก็พยายามจะพยายาม ทานให้ได้นะคะ เพราะว่าเราทำเองเนาะ เรากะน้ำไม่ถูก ที่นี่เราก็ทดลองแล้วเราต้องลดน้ำลงให้มากเลยนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เนาะที่เราต้องพัฒนาไปอีกแบบสำหรับการหุงข้าวเนาะ ใครที่สันทัดแล้วก็คงไม่ต้องกังวลเนาะ โอเคนะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ไม่นั่นแนะนำแม่นั่นแนะนำ <laughs> พูดติดมาแนะนำข้าวนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ หุงข้าวให้ระมัดระวังในการใส่น้ำนะ ก่อนจะซื้อก็ถามคนขายด้วยว่าข้าวเก่าข้าวใหม่แค่นั้นนะคะ แล้วเราจะสะดวกขึ้นในการที่เราจะมาหุงเนาะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง ข้าวสวยเนาะ สีขาวบริสุทธิ์เลย เสียอย่างเดียว เละไปหน่อย กินกินกินอย่าบ่น ใครทำคนนั้นกิน บ๊ายบายนะคะ